ระบบสังหารเทพ ตอนที่7เลวร้ายถึงขีดสุด เหตุใดในถ้ำมืดด้านล่างนั้นจึงไร้ซึ่งเสียงใดๆ นางกดตามองจ้องลงมายังเบื้องล่าง นางยังเห็นหญิงผู้นั้นยังถูกมัดอยู่ที่เดิม แล้วจ้าวหมื่นมารเล่าอยู่ที่ใดกัน นางมาร Bymye จึงลอยตัวลงไปในถ้ำ ซึ่งช่องว่างกว้างเพียง 5-6 ช่วงตัวคน เป็นหลุมกว้างพอให้ส่งตัวคนลงไปได้อย่างพอประมาณ และภาพแรกที่นางเห็นเมื่อไปถึงด้านล่างคือ จ้าวหมื่นมารที่นั่งก้มเอาหัวกดลงพื้น มือกำหินและบีบจนมือตัวเองแตกมีเลือดซึมออกมา จ้าวหมื่นมารตอนนี้มีอาการสั่นเทาอยู่ตลอดทั่วร่าง นางมาร Bymye เห็นภาพดังนั้นในใจก็สะท้อน ไม่คิดว่าจ้าวหมื่นมารจะเป็นสุภาพบุรุษมีคุณธรรมถึงเพียงนี้ ยาปลุกกำหนัดของนางนับว่าเป็นชั้นหนึ่งไม่เป็นสอง ต่อให้เป็นระดับจ้าวยุทธภพก็ใช่ว่าจะทนยาของนางออกฤทธิ์ได้ และนับประสาอะไรกับจ้าวหมื่นมารที่ยังเป็นเพียงบุรุษหนุ่มธรรมดา เป็นแค่ผู้มีเขตพลังระดับนักรบอันต่ำต้อยสำหรับนาง ตอนนี้มันคงมีแต่หัวใจเท่านั้นแหละที่เรียกว่าแกร่งเกินคน สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้บุรุษผู้นี้ทนได้แบบนี้ แม้นางมาร Bymye ตอนนี้นางจะพอใจต่ออุปนิสัยของจ้าวหมื่นมาร แต่หัวใจของนางยังมีความแค้นต่อโลกใบนี้อยู่มาก นางตัดเชือกที่มัดสตรีด้วยการสะบัดมือเพียงเบาๆ จากนั้นลอยตัวไปหาสตรีที่นอนอยู่ นางไร้ซึ่งกำลังต่อต้าน จากนั้นนางก็ดึงตัวสตรีขึ้นอีกข้างเหวี่ยงไป พลังปราณของนางเป็นไฟสีน้ำเงิน จุดติดรอบผนังถ้ำโดยรอบ ตอนนี้ถ้ำสว่างจ้าไปด้วยแสงไฟสีน้ำเงินของนาง เฉียวเฟิงมองออกไปตอนนี้เห็นภาพชัดแล้ว สตรีนางนั้น สตรีที่อยู่ตรงหน้าจ้าวหมื่นมารก็คือยอดหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน และเป็นอาจารย์ของมันนั่นเอง นางมารตนนี้ช่างชั่วร้ายนัก แม้ไม่รู้ว่าจ้าวหมื่นมารเป็นศิษย์อาจารย์กับนาง แต่การใช้ยาปลุกกำหนัดให้จ้าวหมื่นมารขืนใจยอดหญิงงาม ซึ่งเป็นอาจารย์ของจ้าวหมื่นมารก็ไม่แปลก ถ้าเหตุนี้จะกลายเป็นแผลในใจ ให้ยอดหญิงงามแค้นจ้าวหมื่นมารไปตลอดชีวิต หรือคลุ้มคลั่งเพราะถูกขืนใจจากบุรุษที่มีร่างกายไม่ต่างจากศพเดินได้ เฉียวเฟิงมองไปที่ใบหน้าของจ้าวหมื่นมารณปัจจุบัน ราวกับเดาเนื้อเรื่องออก จ้าวหมื่นมารยิ้ม ราวกับรู้ว่าเฉียวเฟิงคิดอะไร ดูต่อเถอะ จ้าวหมื่นมารพูดและยิ้มราวกับว่าเฉียวเฟิงประเมินตัวมันต่ำ นางมารตะโกนเรียกจ้าวหมื่นมาร เจ้าอัปลักษณ์ เจ้าจะทนไปทำไม ข้าอุตส่าห์ทำให้เจ้าได้มีโอกาสมีความสุขกับสตรีที่งามล้ำ แต่เจ้ากลับทำเช่นนี้ กล่าวจบนางมารปิงเยี่ยนก็ฉีกเสื้อผ้าของยอดหญิงงามขาดสิ้น เผยให้เห็นผิวเนียน งามสะอาดตายิ่ง ที่ยากนักจะมีชายใดจะละสายตาจากเรือนร่างของนางผู้นี้ที่งดงามเป็นดั่งนางสวรรค์สร้างได้ หากมีชายใดเห็นนางในสภาพนี้ แม้ต้องตกตายก็เชื่อแน่ว่ามีชายมากมายหากแม้ได้ร่วมหลับนอนกับนางสักคราว ก็คงมีคนยอมตกตายกันมากต่อมากด้วย เพราะลุ่มหลงในความงามวิจิตรนี้ นางมารร้าย Bymye นจับมือทั้งสองข้างของสตรีงาม ดึงตัวนางขึ้น ตอนนี้ไม่มีสิ่งใดปิดบังร่างกายของนางได้อีก ยอดปทุมทันของนางตั้งเต้างอนชี้สวยงามได้รูปวิจิตรตายิ่งนัก เฉียวเฟิงเห็นภาพนี้ แม้ตัวเองจะผ่านโลกมามากมาย ก็ยังรู้สึกยากยิ่งที่จะพยายามข่มใจไม่ให้คิดหยาบช้า ไม่ช้าก็เหลือบมองไปที่จ้าวหมื่นมาร เมื่อเห็นทีท่าสงบเย็นของจ้าวหมื่นมารไม่รู้ทำไม ไม่ช้าตัวมันก็สงบใจในความคิดหยาบช้าได้ ก่อนจะมองไปที่ใบหน้าของยอดหญิงงามที่มีน้ำตาซึมไหล ไม่ช้าเฉียวเฟิงก็ถอนหายใจคราวหนึ่ง พร้อมความรู้สึกตอนนี้ ตัวมันข่มใจได้อย่างสมบูรณ์แล้ว พลางคิดในใจด่านนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆ ที่ผู้ชายคนใดจะก้าวข้าม เฉียวเฟิงก้มหน้าสักพัก ก่อนเงยหน้าขึ้น ดูเรื่องราวต่อไป โดยไม่ยอมให้ตัณหาสิงใจตัวเอง ตอนนี้แม้นางมารจะพูดเช่นไร จ้าวหมื่นมารก็ไม่ยกตัวขึ้น ไม่หันหน้ามอง จนกระทั่งนางมาร Bymye คล้ายทนไม่ไหว ปล่อยตัวนางงาม และโยนร่างนางพุ่งไปที่จ้าวหมื่นมาร จากนั้นก็กระชากศีรษะจ้าวหมื่นมารขึ้น แล้วเบิ่งดวงตามันให้จ้องไปที่ยอดหญิงงาม จ้าวหมื่นมารตอนนี้สติเลือนลางเต็มที เมื่อร่างของจ้าวหมื่นมารสัมผัสโดนร่างของสตรี ร่างกายอันเนียนนุ่ม ก่อไฟราคะที่ยากกดข่มพุ่งสูง ยิ่งถึงนางมาร Bymye นจับเบิ่งตาถลึงให้จ้องมองร่างกายอันวิจิตรที่เปลือยเปล่าของยอดหญิงงาม แม้จะไม่มียากระตุ้นกำหนัด หากชายใดได้เห็นก็ยากจะเกินทน แต่ตอนนี้ยิ่งจ้าวหมื่นมารถูกยาปลุกกำหนัดกระตุ้นอารมณ์ดิบของมนุษย์เพศชาย ตอนนี้ตัวมันก็รู้สึกคลุ้มคลั่งเกินทนแล้ว หากแต่ทันใดนั้นเอง สตรีผู้งดงามพลันเรียกชื่อจ้าวหมื่นมาร จ้าวหมื่นมารพลันได้สติมองใบหน้าของหญิงงามนางนั้น ที่มีคราบน้ำตานองหน้า เสียงนางเป็นเสียงของคนที่จ้าวหมื่นมารยอมมอบกายถวายชีวิตให้ จ้าวหมื่นมารตะโกนดังลั่นเรียกสติตัวเอง เส้นเสียงแทบขาดก่อนพุ่งตัวไปด้านข้าง เอาหัวกระแทกหินผา ยอมตายแต่ไม่ยอมผิดต่ออาจารย์หญิงของตัวเอง ยอดหญิงงามเห็นดังนั้นน้ำตาก็ไหลริน ซึ้งใจบุรุษที่ตัวเองเคยเลี้ยงดู นับกันเป็นศิษย์อาจารย์ไม่ผิดหวังต่อศิษย์คนนี้เลย แม้คนอื่นจะรังเกียจจ้าวหมื่นมารแต่ก็ไม่ใช่กับนาง นางเลี้ยงจ้าวหมื่นมารมาหลายปี ความผูกพันศิษย์อาจารย์ไม่น้อย จ้าวหมื่นมารกตัญญูซื่อสัตย์กับนาง นางรู้ดี ครั้งเก่าก่อนที่นางจะไล่จ้าวหมื่นมารเพราะคำยุของผู้คน ใจนางก็เสียใจมากยิ่ง แต่เพราะไม่อาจทนคำทัดทาน และก็เพื่อตัวจ้าวหมื่นมารเอง หากแต่มองไปที่จ้าวหมื่นมารตอนนี้ ใจนางสงสารจ้าวหมื่นมารจับใจ จ้าวหมื่นมารยอมตายแต่ไม่ยอมผิดต่อนาง ตอนนี้จ้าวหมื่นมารก็เป็นหนุ่มแล้ว หากแม้เป็นชายอื่นตอนนี้เกียรติของนางจะเหลืออะไร ไม่ใช่นางไม่รู้จักผู้คน บุรุษมากหน้าทำดีกับนางมากมาย แต่นางก็หาสนใจไม่ นั่นเพราะนางรู้ดี ผู้คนมองนางเพียงแค่ความงาม เคารพนางก็แค่เปลือกนอก แต่ในใจคิดสิ่งใด ใช่นางจะไม่รู้ และเพราะแบบนั้นนางจึงไม่ใคร่สนใจชายใด มุ่งหน้าฝึกยุทธสร้างเกียรติแก่ตนเอง นางคิดอยู่เสมอว่า หากนางจะลงเอยกับชายใด ชายคนนั้นต้องรักนางด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพียงเพราะความงามอันตระการตาของนาง แต่นางก็หารู้ไม่ ชายคนแรกที่ปรากฏในใจนางกลับเป็นบุรุษอัปลักษณ์คนหนึ่ง จ้าวหมื่นมารในปัจจุบันโบกมือเหตุการณ์ในภาพวิ่งเร็วขึ้น แป๊บเดียวก็ผ่านไป1 ปี แต่ทุกอย่างใน1 ปีกลับประจักษ์ในใจของเฉียวเฟิง อยากนึกช่วงไหนก็จำได้โดยละเอียด ราวกับเป็นความจำของตัวเอง เฉียวเฟิงได้แต่แปลกใจ ตลอด1 ปีจ้าวหมื่นมารถูกขังอยู่กับหญิงงามตลอด ทุกๆ1 เดือน นางมารจะให้จ้าวหมื่นมารกินยาปลุกกำหนัด และขังอยู่กับหญิงงามแบบนี้ทุกครึ่งเดือน แต่ทุกครึ่งเดือนทุกอย่างก็เหมือนเดิม จ้าวหมื่นมารอดทน เมื่อครบ6 เดือนแรก นางมาร Bymye นกลับรู้สึกพอใจจ้าวหมื่นมารเป็นพิเศษ นางมารชอบจ้าวหมื่นมารที่มีความซื่อสัตย์จนทำให้จ้าวหมื่นมารเป็นเพื่อนพูดคุยด้วยเสมอ จนรู้ว่าจ้าวหมื่นมารกับยอดหญิงงามเป็นศิษย์อาจารย์กัน แต่ถึงอย่างนั้นนางมารก็ยังแกล้งจ้าวหมื่นมารอยู่ดี พอหลัง6 เดือนเข้าเดือนที่7นางมาร Bymye คิดแผนร้ายเพิ่มเติมคราวนี้ไม่เพียงแต่ให้จ้าวหมื่นมารกินยาปลุกกำหนัด แต่ยังให้ยอดหญิงงามกินยาด้วย จ้าวหมื่นมารกินยานี้มา6 เดือนแล้ว ย่อมพอทนไหวและรักษาสติได้ แต่มันก็ยากอยู่ดีสำหรับตัวมัน แต่ในเดือนที่7พอเป็นยอดหญิงงามต้องยาปลุกกำหนัดด้วย เหตุการณ์ก็เลวร้ายถึงขีดสุด นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ